ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้จะมา สานซี่ลวดแล้วก็ขึ้นล้อให้ดูนะครับ จะมาสาธิตให้ดูว่าเขาทำยังไงนะครับ จะไขว้ทั้ง6ล้อหน้านะครับล้อหน้าเวฟ110 125เหมือนกันนะครับ ตระกูลดุมดิสหน้าอย่างนี้นะครับก็ไขว้6นะครับส่วนดุมหลังอย่างนี้นะครับเราก็จะไขว้4นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูทั้ง2อย่างเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะตัดเป็น2 EP นะครับเพราะว่ามันน่าจะยาวนะครับนะ จะทำให้ดูอย่างละเอียดเลย แล้วก็ คือเอากันทุกเน้นทุกรายละเอียดนะครับให้ผู้ชมทุกท่านนี่ดูจบแล้วสามารถทำตามได้เนาะ ตามสไตล์ของผมเนาะจะเอาแบบละเอียดหน่อยเนาะ ครับก่อนจะไปดูกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่อง Waw diy ครับ ครับเริ่มกันเลยนะครับดุมหน้านะครับไขว้6ขั้นแรกนะครับซี่ลวดเมื่อแกะออกมานะครับ ตอนจะแกะซี่ลวดเนี่ย แกะออกมาแล้วเนี่ยอย่าไปเท เละละนะครับ เราต้องดึงออกมานะครับมันเขาจะไขว้หัวสลับหัวสั้นกับหัวยาวไว้แล้วนะครับ เราก็แยกออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้คือหัวสั้นนะครับ ฝั่งนี้คือหัวยาวนะครับเราจะดูออกนะครับ คอมันจะสั้นกับยาวไม่เท่ากัน นี่นะครับอันนี้คอยาวนะครับ เอาไว้ลอยจากด้านในดุมออกมาส่วนอันนี้คือคอสั้นนะครับ มันจะงอไม่เหมือนกัน เดี๋ยวหยิบให้ดูทีละตัวนี้นะครับอันนี้คือคอยาว ส่วนอันนี้คือคอสั้นนะครับ นี่นะครับมันจะไม่เหมือนกัน นะครับ เวลาจะใส่นะครับ คอสั้นจะใส่จากด้านนอกดุมเข้าไปข้างในนะครับส่วนคอยาวจะใส่จากในดุมออกมานะครับ พอจากด้านนี้ออกไปด้านนี้ออกไปนะครับ อันนี้คือคอสั้นเราใส่ก่อนเลยนะครับ ใส่ก่อนเลย นะครับ ใส่ไปเลยรูเว้นรูนะครับ ใส่ไปเลย เว้นรูไปเรื่อยๆ ที่ลวดทั้งหมดมี36ซี่นะครับข้างละ18ซี่ ไอ้ฝั่งละ18ซี่นะครับคือฝั่งสั้นเนี่ยมันก็จะมี18ตัวคอสั้นนะครับคอยาวมันก็มี18ตัวเหมือนกัน ทั้งหมด36ซี่ นะครับพอเราใส่นี้แล้ว ตอนนี้เราก็เอาคอยาวมาเลยนะครับพอเราใส่คอสั้นไปด้านนอกไปแล้วเนี่ยเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย ขั้นต่อมาเราก็เอาคอยาวมาเลย นะครับ ใส่จาก ข้างในออกมา วิธีการใส่นะครับเมื่อคอสั้นตัวบนอยู่ทาง จะต้องอยู่ทางขวามือนะครับความอย่างนี้นะครับ ส่วนคอยาวจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ นะครับ อย่าไปใส่รูนี้นะครับถ้ามาใส่รูนี้ มันจะเป็นซ้ายทับขวาข้างหนึ่งแล้วก็ขวาทับซ้ายข้างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อตัวบนใส่มาอย่างนี้ใส่ลงรูนี้ ตัวล่าง จะต้องเยื้องมาทางซ้ายมือ นะครับเป็นอย่างนี้ครับแล้วมันจะเป็นเวลาเราไขว้เนี่ยเวลาเราสานเนี่ยมันจะเป็นขวาทับซ้ายทั้งคู่นะครับ หลายคนไม่รู้นะครับแม้แต่ช่างหลายคนยังไม่รู้นะครับอันเนี้ย นะครับเราก็ใส่ไปเลยรูเว้นรูนะครับ ก็ใส่ไปอีก ใส่ไปเลยครับรูเว้นรูรูเว้นรูไปเรื่อยๆมันจะพอดีของมัน นี่ครับเสร็จแล้วเราก็พลิกมาอีกข้างเลย เราก็ใส่ด้านล่างก่อนเลยเพราะเมื่อกี้เราใส่ ด้านบนเรายังไม่ต้องใส่เพราะเราไม่ต้องไปหยิบไปเปลี่ยนเสียเวลามือเปล่าๆ นะครับก็ทำไปเลยใส่เลยครับ ไม่ต้องไปวางแล้วก็หยิบขึ้นมาใหม่ เราก็ใส่ด้านล่างก่อนได้ เพราะว่าตอนนี้มันบังคับไปหมดแล้ว นะครับมันก็พอดีของมันนะครับ แล้วเราก็เอาด้านบนมาใส่ นี่ครับแล้วก็เอาด้านบนมาใส่รูที่เหลือเลยจบ มันก็จะเป็นรูเว้นรูไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะลงตัวของมันพอดี ที่ลวดปกติเขาจะให้มาพอดีเป๊ะไม่เคยมีขาดนะครับ ผมทำช่างมา30 กว่าปี เคยเจอซี่ลวดขาดชุดเดียวมั้ง ส่วนใหญ่ก็จะเกินแล้วก็พอดี ถ้าผิดพลาดก็คือเกิน แล้วก็พอดีแค่นั้นนะครับ ขาดจะไม่ค่อยเจอเลย นะครับเสร็จแล้วเราก็ เอามาใส่กลางดุมเลยนะครับ นี่ครับ วิธีการสานนะครับ วิธีการสานก็ นับ6นะครับ อย่างนี้ครับ นี่คือ1 2 3 4 5 6อย่างนี้นะครับก็คือข้างล่าง3ข้างบน3แล้วก็ไขว้ไปอย่างนี้นะครับเราก็จะเอาเป็น6นี่นะครับ1 2 3 4 5 6นี่นะครับก็จะจับคู่แล้วก็จะมาเข้าที่ดุม ตรงไหนก่อนก็ได้นะครับรูเขาจะบังคับอยู่เห็นไหมครับรูมันจะบังคับไว้อย่างนี้ แต่ว่าอย่าไปใส่ด้านล่างนะครับเพราะว่าที่ลวดมันจะขืน ถ้าเราไปใส่อย่างนี้ที่ลวดมันจะขืนไปฝั่งนู้นเพราะของฝั่งนี้เขานะครับต้องดูด้วยรูมันจะหงายขึ้นมารับพอดีเลยนะครับ นี่ครับ ต้องทำแบบนี้นี่คือคู่แรกคือถ้าถูกคู่หนึ่งมันก็จะถูกทั้งหมดถ้าผิดคู่หนึ่งก็ผิดทั้งหมดเหมือนกันนะครับ เอาใกล้มาอีกหน่อยอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นไม่ชัด กลัวจะเห็นไม่ชัดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว คู่ต่อมา ก็ตามกันเนี่ยแหละครับเห็นไหมครับอันนี้มันคว่ำตัวคว่ำมาทางนี้ตัวที่สองเขาคว่ำมาทางนี้นะครับอันนี้ตัวหงาย ตัวหงายที่มาฝั่งนี้นะครับตัวหงายฝั่งนี้เมื่อกี้เรานับไว้6แล้วนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับก็คือนี่ไขว้6คู่ที่สอง คู่ที่สองก็จะมานี่เลย รูก็จะบังคับอยู่เหมือนกันนะครับ รูก็จะบังคับอยู่อย่างนี้ เราก็ใส่ไปเลย ก็เป็นอีกคู่หนึ่งละ เห็นไหมครับ อ้าวไม่ชัด ชัดไหมไปโดนกล้องเขาเมื่อกี้โทษทีครับ นี่ครับ พอดีถ่ายทำคนเดียวนะครับขออภัย เอาใหม่ขยับมาทางนี้หน่อย ไม่มีคนช่วยครับไม่มีผู้ช่วยก็ คู่ที่สองไปแล้วนะครับคู่ต่อไปมันก็จะไล่กันไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ จะไล่ไป1 2 3 4 5 6มันคือเราไม่ต้องนับเลยเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันบังคับไว้แล้วตัวนี้ตัวที่1ตัวนี้ตัวที่2ตัวนี้ตัวที่3ตัวที่4คู่ที่5คู่ที่6คู่ที่7ที่8คู่ที่9แค่นี้เองครับนะครับ มันก็จะบังคับ ขอบเขาก็จะบังคับอยู่นะครับไอ้รูขอบเนี่ยมันจะบังคับโดยอัตโนมัติรูก็จะมาอย่างนี้นะครับมันจะรับกับซี่ลวดพอดี คือผม วันนี้นะครับจะเป็นการ สานซี่ลวดให้ดูก่อนเนาะแต่ขึ้นที่ลวดนี้เอาไว้อีกวันนึงอีกตอนหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวมากเลย นะครับ ทันหรือเปล่าเอ่ยถ้าไม่ทันก็ย้อนดูเอาเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมผมช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็ กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะพลาด EP ที่2เนาะ สำหรับ ผู้ที่ต้องการอยากเรียนรู้นะครับอยากเรียนรู้ว่าการขึ้นล้อทำยังไงนะครับ ก็ กดติดตามไว้เลยครับจะได้ไม่พลาด EP ที่2เนาะเดี๋ยวจะหากันไม่เจอนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะบังคับมันก็จะมาตามคู่ของมันตลอดอย่างนี้นะครับ เขาก็จะบังคับไปเรื่อยๆ เราก็จับแค่นี้เองครับจับข้างบนมาแล้วข้างล่างมันก็ตัวต่อมาจากตัวนี้เองนะครับ คือมันจะข้ามมาตัวนี้ไม่ได้เพราะมันมาไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับมันก็จะคือตัวต่อมาอันนี้ก็ตัวต่อไปมันก็มาเข้าตรงนี้ จะทันกันไหมเอ่ย นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวให้ดูล้อหลังด้วย นะครับ คือถ้าผิดตัวหนึ่งก็ผิดทั้งหมดถ้าถูกคู่แรกก็ถูกทั้งหมดนะครับมันจะไม่มีการผิดแล้วก็ใส่รูเว้นรูรูเว้นรูนะครับ จะเป็นรูเว้นรูอย่างนี้อันนี้ก็คู่สุดท้ายแล้ว อันนี้ก็คู่นี้ก็จบแล้วฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ทันหรือเปล่าเอ่ย เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งหนึ่ง ว่า มันก็จะมาอย่างนี้ครับเราก็ไล่เอา6อันนี่ก็ถูกแล้วเนี่ยแค่นี้ก็ถูกเลยครับ นี่ครับอันล่างด้านล่างนะครับไขว้ไปทางนู้นทางเดียวกันนะครับ อันนี้ด้านบนก็เป็นขวาทับซ้ายอย่างเงี้ยครับแล้วก็นับนี่ก็6ตัวเนี่ยครับ1 1 2 3 4 5 6ครับแล้วก็เข้าคู่ รูก็จะบังคับอยู่แล้ว นะครับรู หัวกำเนี่ยเขาจะบังคับไปรูที่ขอบล้อเนี่ยเขาจะบังคับไว้อยู่แล้ว มันจะเข้าตรงองศาของมันพอดี เนี่ยนะครับ ก็จะตรงองศาของเขาพอดี ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนดูใหม่นะครับนะ เพราะว่าแค่นี้ก็ยาวมากแล้วเนี่ย ก็พยายาม ดูหลายๆรอบก็ได้ครับ ถ้าคนไม่ทันนะครับเดี๋ยวดูอีกล้อนึงก็ได้เดี๋ยวดูอีกล้อหลังอีกล้อนึง ล้อหลังจะไขว้4อันนี้ไขว้6นะครับล้อหน้าดิสจะเป็นการไขว้6จะเป็นของเวฟ110นะครับแต่ก็เหมือนกันครับตระกูลดิสทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Honda Yamaha Suzuki ขอบล้อ17ดุมดิสก็จะเป็นไขว้6อย่างนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆมันก็จะจับคู่มันไปเรื่อยๆจับคู่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ นะ ไม่งงเนาะ งงไม่เอ่ย ต้องค่อยๆค่อยๆดูไปนะครับ พอคู่แรกได้มันก็จะได้หมดเลย ใครไม่ทันย้อนดูใหม่นะครับ แค่นี้ก็ยาวมากแล้วเนี่ยอย่าลืมตามดู episode ที่2ก็แล้วกัน ขอบล้อนี้เป็นขอบ DID นะครับ DID แท้ นี่ของมือสองนะครับผมยังมีอีกหลายคู่อยู่มีอีก2คู่ใครอยากได้ก็ add ไลน์เข้ามานะครับลองมา คุยกันดู เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามัน อันนี้เป็น รุ่นแรกรุ่น ที่แข็งมากเลยนะครับ DID แท้ญี่ปุ่นอันนี้ คือผมมีเก็บอยู่หลายคู่อยู่แต่อันนี้เป็นมือสองนะครับไม่ใช่ของใหม่นะครับ แต่สภาพดีมาก นะครับใครอยากได้ก็ลอง add ไลน์มาดูนะครับผมทิ้งไลน์ไว้ให้ที่ ช่องคำอธิบายแล้วนะครับ นี่ครับมันก็จะครบคู่ของมันแล้วก็จบเห็นไหมครับแค่นี้เองนะครับคือการสานซี่ลวดนะครับ นี่ครับ DID Japan นี่นะครับตัวนี้เป็นของแท้แน่นอนครับ 1,000,000% นี่นะครับ มุมกล้องไม่ได้ต้องเอาห้อยทางนี้นะครับเพราะว่า ไม่มีที่จับนี่ครับ นี่ครับ ผมยังมีอีก สีฟ้าอีก3วงแล้วก็เหลืองมะนาวอีกวงหนึ่งใครขาดก็ ลอง add ไลน์มาคุยกันดูนะครับ แท้แน่นอน 1,000,000% นะครับ DAD Japan ปั๊มลงไปเนื้อเหล็ก อย่างนี้นะครับ นี่นะครับถือโอกาสขายของด้วย ครับ ก็หลังจากนี้นะครับหลังจากนี้เราก็จะไล่หัวกำเข้าไป เพราะว่า ต้องไล่เข้ามาให้เหลือสักประมาณ 3-4 เกลียวทุกตัวก่อนนะครับอันนี้ผมจะตัดไปเลยนะครับเพราะว่า ก็ไม่มีอะไรก็แค่ขัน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 เข้าไปแค่นั้นเอง อันนี้ผมตัดไปเลยดีกว่าเนาะวิดีโอจะได้ไม่ยาวเกินไปเนาะ ก็จะขันเข้าไปประมาณ อย่างนี้นะครับทุกตัวนะครับ ขันให้เป็น เหลือเกลียวไว้ประมาณนี้ครับ 3-4 เกลียวเนี่ยนะครับ ทุกตัวนะครับอันนี้ผมช่วงนี้ผมก็จะตัดออกไปเลยเนาะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับนะ แล้วก็พรุ่งนี้แล้วก็ อีกตอนหนึ่งค่อยมาดูการขึ้นล้อเนาะเดี๋ยวดูไขว้สี่ อีกวงหนึ่งครับ อันนี้ดุมหลังนะครับเดี๋ยวไขว้สี่ ก็เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ครับซี่ลวดแกะมาแล้วอย่าให้มันแตกอย่าให้มันสลับหัวหางกันนะครับเพราะเขาทำมาให้เราแล้วเขาสลับมาให้เราแล้วนะครับเราก็แยกออกไปนะครับ แยกออกไปอย่างนี้ นะครับ ผมก็ดึงปึ๊ดนะครับอันนี้ ก็จะเป็นคอสั้น ส่วนอันนี้ก็คือคอยาวนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ส่วนคอสั้นใส่ด้านบนก่อนเลยแต่จากด้านบนลงไปเลยนะครับ ใส่ไปครับรูเว้นรูนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่าเวลาเราไขว้เนี่ยเราจะไขว้4กับไขว้6เท่านั้นเอง เราก็ใส่รูเว้นรูหมด ไม่ว่าจะไขว้2ไขว้4ไขว้6นะครับก็จะใส่รูเว้นรูอย่างนี้ ทุกตัวนะครับ เสร็จแล้วเอาอันยาวมาเอาคอยาวมาใส่จากข้างในออกไปข้างนอก นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ ตัวบนจะอยู่ทางขวานะครับตัวแรกเนี่ยนะครับ ตัวที่สอดจากข้างในเนี่ยจะต้องอยู่ทางซ้ายมือของเราอย่ามาใส่รูนี้นะครับ ถ้ามาใส่รูนี้เนี่ย มันจะเป็นขวาทับซ้ายข้างหนึ่งซ้ายทับขวาข้างหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นต้องใส่ด้านซ้ายเสมอตัวล่างนะครับเสร็จแล้วก็รูเว้นรูเหมือนเดิมแค่นั้นเองนะครับ ทันนะครับนะ ถ้าไม่ทันย้อนดูใหม่เนาะ เพราะแค่นี้ก็จะยาวมาก ครับพอใส่เสร็จปุ๊บพลิกมา ระวังที่รถตก พลิกมาเสร็จใส่ข้างล่างเหมือนเดิม เพราะมันมีรูมันเหลือมาจากไอ้ฝั่งเมื่อกี้แล้ว เราก็ใส่ไปเลย นะครับใส่ไปเลย บางคนมาวางอันนี้ลงแล้วก็เอานู้นมาใส่ข้างบนก่อนไม่จำเป็นนะครับเพราะรูมันเหลือให้เรามันบังคับไว้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนั้นใส่ข้างล่างไปเลยแล้วก็มาใส่ข้างบนที่เหลือเลยนะครับ ก็รูเว้นรูเพราะรูเขาบังคับไว้หมดแล้ว ไม่ว่าคุณจะใส่ทางไหนก่อนนะไม่ว่าจะใส่ข้างล่างหรือข้างบนก่อนนะชุดสองเนี่ยมันจะบังคับไว้หมดแล้วนะครับมันก็จะแค่นี้เอง ครับ เสร็จแล้วเราก็วางลงไป ตุ้ม ระวังโดนขอบอย่าให้มันโดนแรงนะครับโดนนิดๆไม่เป็นไร ครับเสร็จแล้วหัวกลับมาเท คือผมจะพยายาม ให้มันชัดๆนะครับ ให้มันชัดๆคุณผู้ชมจะได้ทำได้เนาะ เดี๋ยววงนี้เดี๋ยวให้ชัดๆอันนี้เป็นดุมหลังเนาะก็จะไขว้สี่นะครับ ไขว้สี่ก็1 2 3 4แค่นี้เองก็ขวาทับซ้ายก็ขวานี่คือขวามือของเรานี่ซ้ายนะครับซ้ายก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ไอตัวที่แทงจากข้างในออกมานี่ก็จะเป็นอยู่ด้านบนนะครับ มาปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยครับ ขวานี่ก็คือขวามือของเรามาขวาทับซ้ายก็คืออันนี้คือซ้ายนี่ครับ แล้วเราก็หารูเลยรูเขาจะบังคับพอดีใส่ตรงไหนก่อนก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องไปใส่ที่รูจุ๊บก่อนนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องไปใส่ข้างรูจุ๊บก่อนไปตรงไหนก็ได้เพราะว่า ขอบล้อเนี่ยเขาบังคับไว้หมดแล้ว รูเขาจะบังคับไว้ ดูด้วยนะครับว่ามันหงายหรือมันคว่ำ นี่นะครับ คุณผู้ชมครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับรูเนี่ยมันจะหงายขึ้น ก็คือของฝั่งนี้นะครับของฝั่งด้านบนนี่นะครับของฝั่งด้านนี้นะครับ เพราะรูมันจะหงายขึ้นมา แต่ถ้าเราไปใส่รูนี้ นะครับ ถ้าเราไปใส่รูนี้เนี่ยมันจะคว่ำลงมันจะเอียงลงไปข้างล่างนู่นเพราะมันของฝั่งล่างนู่นนะครับเพราะมันเป็นของฝั่งด้านล่างนะครับรูมันจะหัวกำเนี่ยมันจะทิ่มลงไปแล้วเห็นไหมหัวกำจะทิ่มลง แต่อันเนี้ยหัวกำจะเงยขึ้นเพราะมารับกับ ซี่ลวดด้านบนนี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ นะครับ ครับไปต่อครับ อย่างที่บอกนะครับไขว้สี่ รูเขาจะบังคับอยู่แล้วเนาะ มานี่นะครับเราหารูให้เจอก่อนรูแรกคู่แรกนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะตรงรูของเขาอยู่แล้ว เห็นไหมครับ ถ้าเราไปใส่คู่ล่างมันจะขืนถ้าเราไปใส่คู่นี้สมมุติว่าเราไปใส่คู่นี้ซึ่งเป็นของฝั่งนี้นะครับฝั่งล่างนี่นะครับ ลวดมันจะขืนเนี่ยฮะ หัวลวดเนี่ยมันจะทิ่มลงไปหัวกำเนี่ยมันทิ่มลงไปเพราะมันไปรับเข้าฝั่งนี้นะครับสังเกตดูนิดนึงก็รู้แล้วนะครับแต่ถ้าฝั่งบนที่ถูกมันก็จะเงยขึ้นมานะครับ มันก็จะเงยขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้ ผิดก็ไม่เป็นไรครับผิดก็รื้อใหม่หน่อยนึงแค่นั้นเอง ผิดแต่ก็เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ36ตัวเนาะ ก็อย่าให้มันผิดก็ดีแล้ว แต่ผิดก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ผิดก็ นิดนึง ทำไปหัดไปครับเดี๋ยวก็เป็น ไม่มีใครเป็นมาจากท้องพ่อท้องแม่นะครับ ลองหัดดูลองทำดูนะครับน้องๆหนูๆนักเรียนนักศึกษานะครับทำได้นะครับนะ อยู่ว่างๆช่วงนี้ถ้าเกิดว่า กลัวโควิดไม่ได้ออกไปไหนก็เอาลองดูนะครับนะ ทำเป็นได้ทำได้หมดทุกคนแหละ อยู่ที่ความพยายาม ครับนะ มันก็จะไขว้ไปอย่างนี้เรื่อยๆมันก็จะจับสี่จับสี่ไปอย่างนี้แหละครับ คือเราจับคู่แรกถูกมันก็ถูกละ1 2 3 4เงี้ย ถ้าพอมาอันนี้มันก็จะมานับ1 2 3 4พออันนี้ก็มาอยู่ข้างล่าง อันนี้ก็มาอยู่ข้างบนก็ขวา อันนี้ก็เป็นซ้ายก็ขวาทับซ้ายแล้วก็มาเข้ารูกำ เข้ารูขอบนะครับก็แค่นี้ นะครับ นี่นะครับ พอมาอีก คือถ้ามันถูกแล้วเนี่ยมันบังคับไปหมดแล้วครับตัวนี้มันก็ต้องมาตัวนี้จะข้ามมาตัวนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ข้ามมาได้แต่คนร้อยเป็นก็ข้ามได้นะครับเพราะว่ามันจะเข้ารูอีกคู่หนึ่งนะครับก็จะเข้าคู่นี้ มันก็ข้ามไปเข้า เดี๋ยวงงเอางี้ดีกว่าเอาที่ถูกนี่แหละ แต่ว่า นี่นะครับ นี่ครับมันก็เข้าของมัน เพราะรูกำเนี่ยไอ้รูขอบเนี่ยมันจะบังคับไปหมดแล้ว เนี่ยนะครับอันนี้ก็คู่สุดท้ายแล้วแค่นี้เอง ก็เสร็จแล้วข้างง่ายๆนะครับ ใครไม่ทันก็ย้อนดูนะครับนะ แค่นี้เห็นไหมครับนี่ได้ฝั่งหนึ่งแล้วแล้วก็ยกกลับมาปึ๊บวาง อ้าว กำหลุดเป็นบางหัวไม่เป็นไร ถ้าใส่ตื้นเกินไปมันก็หลุดนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ อ่ะ ต่อครับไปต่อ นี่มาฝั่งนี้ ตรงไหนก็ได้ครับใส่ตรงไหนตรงไหนก็ได้ ลวดมันจะบังคับอยู่แล้วเนี่ยครับมันก็จะมาเข้าคู่นี้เพราะว่า รูขอบเนี่ยมันจะบังคับไว้แล้ว เหมือนกันนะครับขอบเหล็กขอบเหล็กเขาก็จะเบ้าเขาก็จะมีเบ้าเขาจะมีเว้าของเขาไว้นะครับ กล้องนิดหนึ่งครับเพราะว่าเมื่อกี้มันจะหลุดเฟรมนะครับนะครับก็มา เหมือนเดิมครับ อันล่างก็ไปทางซ้ายมือนู่นนะครับอันล่างเนี่ยเราจัดเรียงมันให้มันไปทางซ้ายนี่นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมาติด นะครับ เพราะตัวสุดท้ายมันจะติด แล้วฝั่งบนก็ไปทางซ้ายฝั่งล่างไปทางขวาอย่างนี้ครับนี่ครับมันเนี่ยครับมันก็จะเป็นคู่ของมันอย่างนี้ละเห็นไหมครับก็ง่ายๆนะฮะนี่คู่หนึ่งนี่คู่หนึ่ง อันนี้ก็ต้องไปทางนู้น นี่ก็มาทางนี้นะครับมันก็จะเป็นคู่มันไปอย่างเงี้ยเห็นไหมครับคร่าวๆเนี่ยฮะมันก็เป็นคู่แล้วเห็นไหมครับ นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับคงต้องตัดเป็น2 EP นะครับเพราะว่ายาวเกิน จะยาวจัดไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อหรือว่าบางทีดูไม่ทันด้วยเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับกดติดตามแล้วก็เอาไว้ดู ใน คลิปหน้าต่อไปอีกตอนขึ้นล้อนะครับตอนขึ้นดิ่งล้อนะครับคลิปนี้เป็นการสานซี่ลวดไปก่อนเนาะ ก็กดติดตามมาด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็จะคู่มา นี่ก็จะคู่มาอย่างนี้อีกนะครับไม่ยากมันก็จะคู่ของมันอย่างเงี้ยครับมันก็จับง่ายๆเองนะครับนะไม่งงเนาะ เนี่ยนะครับ4 1 2 3 4นะครับ ซ้ายขวาขวาทับซ้ายนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะจับคู่ไปคือถ้าถูกคู่แรกปุ๊บเนี่ยมันก็ถูกหมดเนี่ย นะครับ อันนี้เราก็ล้วงมาจากข้างล่างนี่นะครับ นะฮะมันก็ถูกมันก็คู่มาแล้วเนี่ยนะ ใช่ไหมครับ ง่ายเนาะลองหัดทำดู แต่เวลาขึ้นเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์นะครับคือขึ้นล้อแรกเนี่ยจะให้มันกลมเหมือนมืออาชีพอย่างผมเนี้ยมันไม่ได้ นะครับมันก็ต้องใช้เวลาหน่อยนึงนะครับนะ แล้วว่าจะขันยังไงให้มันแน่นทุกตัวเท่ากันแล้วก็ให้ล้อมันกลมด้วย ให้ล้อไม่โบกด้วยเงี้ยมันต้องมีประสบการณ์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดู EP หน้าด้วยนะครับนะ อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วก็ดู EP หน้านะครับเพราะว่า ยาวมากแล้ว เนี่ยไหมครับ ตัวสุดท้ายแล้ว ง่ายๆเองนะครับแค่นี้เอง แต่มันหย่อนอย่างนี้เดี๋ยวก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวก็จะขันไล่เข้าไปทุกตัวเลยให้มันเหลือสัก 3-4 เกลียวนะครับ แล้วค่อยมาไล่บนแท่นอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็เอาอย่างนี้ ก็ เนี่ยครับเราก็ต้องเอาไขควงมาขันเอาก็ได้ เนี่ยไขควงตัวเล็กๆเนี่ยขันจาก ด้านตูดเขาเนี่ยมันเขาจะเป็นปากแบนอยู่นะครับเนี่ยครับ ครับจะเป็นปากแบนนี้แล้วก็ขัน นะครับเนี่ยจะเป็นปากแบนแล้วก็ไอ้นี่ปากแบนนี้เสียบแล้วก็ขันมันก็จะง่ายนะครับ ประมาณนี้เนาะ ครับก็ EP นี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะไล่ให้ เดี๋ยวผมไล่ให้ดู แล้วก็ EP หน้าก็เอาขึ้นแท่นนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงว่าเวลาไล่เสร็จแล้วมันจะตึงนิดนึงครับมันจะไม่งอกแงกนี้นะครับอันนี้มันหลวมเกินเนาะมันก็เพราะว่ามันยังไม่ได้ไล่หัวกำเลยนะครับนะ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าแล้วกันครับ ครับสวัสดีครับ